NEVERTEM Channel และนี่คือรายการคิดประกอบการ เรื่องราวชีวิตวิธีคิดคนสร้างธุรกิจ จากร้านขายฮอทดอกเล็กๆ สู่ร้านขายมิลค์เชคสู่ร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ สู่อาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หนึ่งเท่าที่โลกเคยมีมา วันนี้คิดประกอบการจะพาไปรู้จักกับเรื่องราวของ McDonald's และธุรกิจที่มี Founders มากกว่า 1 คนครับ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับ McDonald's นะครับ เพราะว่า McDonald's เนี่ยเป็นธุรกิจอาหารซึ่งเชื่อว่าทุกที่ในประเทศไทยแทบจะทุกจังหวัดแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยมีอย่างแน่นอน แต่สิ่งจริงๆที่เราน่าศึกษาจาก McDonald's คือคำถามที่ว่า เอ๊ะทำไมร้านเบอร์เกอร์ซึ่งมันก็มีอยู่ทุกที่นะฮะทำไมเบอร์เกอร์ของ McDonald's ถึงกลายเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็กลายเป็น international brand ที่มีทั่วโลก วันนี้คิดประกอบการนะครับจะพาไปรู้จักกับ founders หรือว่าผู้ก่อร่างสร้างกิจการ McDonald's ซึ่งมีเหมือนกับเป็นหนังนะฮะ มีเป็น2 episode มีช่วงแรกที่เขาก่อร่างสร้างกิจการโดยเจ้าของจะเรียกว่าเจ้าของจริงๆก็ไม่ถูก โดยเจ้าของคู่แรกละกัน แล้วก็พาทุกท่านไปรู้จักกับช่วงที่ McDonald's เนี่ยโอ้โหขยายสาขาแผ่ซ่านแล้วก็กระจายไปเติบโตทั่วโลก โดยเจ้าของอีกหนึ่งคน เรื่องราวในอรรถรสแบบเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความสนุกหรือ flavor ของตอนนี้ขออนุญาตเพื่อให้ได้อรรถรสเนี่ยแบ่งเป็น 2 ตอนละกันนะครับ ขอพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงแรกของการเริ่มต้น McDonald's เลยนะครับ ซึ่ง พาทุกคนย้อนเวลากลับไปครับ พาทุกคนย้อนเวลากลับไปที่สหรัฐอเมริกาในปี 1930 นะครับ feeling เอา feeling ก่อนสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นนะครับ ก็เป็นช่วงซึ่งเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 คนที่ก่อร่างสร้างตัวเนี่ยใหม่เนี่ยเหมือนหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 1 คนก่อร่างสร้างตัวมีเยอะมากนะครับ มีทหารที่ไปรบกลับมาแล้วก็โหกลับมาเนี่ยหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะแบบสร้างตัว เริ่มที่จะมี ความที่กลับมาสู่ประเทศชาตินะครับ เป็นช่วงเรียกว่าสร้างก่อร่างสร้างใหม่เลยนะครับ ในช่วงนั้นครับมีพี่น้องคู่หนึ่งนะครับ พี่น้องคู่นี้ชื่อว่าคุณมอริสนะครับ แล้วก็คุณดิก ซึ่งหลังจากนี้นะครับเราจะเรียกเขาว่าคุณดิก and แม็กนะครับ ซึ่งเป็น2พี่น้องซึ่งเป็นเจ้าของ McDonald's เนี่ยคู่แรกเลย 2พี่น้องคู่นี้จริงๆเนี่ยนะครับ เติบโตมาเนี่ยคือต้องบอกว่าบ้านเหมือนกับที่หลายๆผู้ประกอบการหลายท่านยากจน คือมี inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเลย ก็คืออยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะว่าคุณพ่อทำงานในโรงงานรองเท้า พอคุณพ่อทำงานในโรงงานรองเท้าไปเรื่อยๆเนี่ยไม่รวยสักทีไม่พอนะครับมาถึงจุดไฮไลท์ตอนคุณพ่ออายุ 50-60 เนี่ยปรากฏว่าโดน lay off ก็ไม่เหลืออะไรเลย อันนี้เป็นความฝังใจของสองพี่น้องว่าต้องรวยให้ได้ และต้องเป็นเจ้าของกิจการให้ได้นะครับอันนี้เป็นข้อดีนะถ้าใครที่ฟังหลายๆคลิปจะเห็นว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการได้เนี่ยมีปมนะปมคือไม่จนก็มีความรู้สึกว่าฉันอยากจะ achieve บางอย่าง ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทุกคนเนี่ยควรจะมีปมไว้ในใจ ซึ่งเหมือนกันกับคุณพี่น้อง mcdonald's นะครับ ความทะยานอยากพาสองพี่น้องข้ามเลยครับ ข้ามประเทศเลยนะครับ จากบนขวานะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งเขามองว่าอยู่แล้วก็จนอยู่ก็ลำบากอยู่แล้วไม่ค่อยมีอะไร มาล่างซ้ายเลยครับ มาอย่างย่านแคลิฟอร์เนียนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นก็โอ้โหแสงสีเสียง เป็นช่วงของการแบบเติบโตใช่ไหมครับธุรกิจสื่อธุรกิจบันเทิง ธุรกิจโชว์ฮอลลีวูดต่างๆ เติบโตในช่วงนั้น บินข้ามมานะครับสองพี่น้องมีความตั้งใจอยากที่จะสร้างธุรกิจ แต่ ไม่ได้มารู้ว่าอยากทำธุรกิจอะไรนะครับทำไปเรื่อยครับ ทั้งสองคนเนี่ยรับจ้างเป็น production ในกองถ่ายหนังก็เป็นนะครับทำโน่นทำนี่ทำอะไรทำหมดทุกอย่าง ซึ่งพอเราฟังเรื่องราวผู้ประกอบการหลาย ๆ คนเนี่ยจะเห็นว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีความเป็นเป็ดนะฮะคือหลายคนบอกว่ารู้ว่าอยากจะทำอะไรส่วนหนึ่ง แต่หลาย ๆ คนเขาก็ไม่รู้ว่าอยากทำอะไรนะครับเขาทำไปเรื่อย ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เขาสามารถที่จะ connect dots หรือมีอะไรในหัวได้มากกว่าคนอื่นนะครับสองพี่น้องไม่เลือกงานทำทุกอย่างครับจุดที่เริ่มจะเป็นจุดเปลี่ยนของการเริ่มต้น McDonald's เชื่อหรือไม่ว่าไม่เกี่ยวกับเบอร์เกอร์เลยสองพี่น้องไปซื้อธุรกิจโรงหนังครับง่ายๆเลยครับก็ operate โรงหนัง operate โรงหนังเนี่ยปรากฏว่าเป็นไงครับ operate มาประมาณสัก 2-3 ปีนะครับธุรกิจเนี่ยเจ๊งครับ คนที่มาดูหนังจากการขายตั๋วเนี่ยน้อยมากถือว่าไม่ success นะครับแต่2พี่น้องเนี่ยมีความฉลาดเพียงพอที่ดูตัวเลขปรากฏว่ามันมีตัวเลขตัวหนึ่งแดงขึ้นมานั่นคือตัวเลขจากการขายอาหารนะครับตัวเลขจากการขายอาหารที่เป็นรถคาร์ทฮอทดอก ที่อยู่ข้างหน้าโรงหนังปรากฏว่ามีรายได้มากกว่าตัวหนัง เมื่อถึงจุดนั้นสองพี่น้องมีปิ๊งวาบในหัวนะครับทำไมเราถึงจะยังทำธุรกิจโรงหนังอยู่นะครับก็เลิกครับแล้วก็ได้แรงบันดาลใจว่าจะเข้าสู่ธุรกิจอาหารตั้งแต่วันนั้น เห็นไหมครับไม่ได้คิดจะทำเบอร์เกอร์ตั้งแต่แรกนะครับไหลมาเรื่อยจากโรงหนังมากลายมาเป็นเริ่มที่จะทำธุรกิจอาหารนะครับทีนี้พอมีไอเดียครับว่าจะทำธุรกิจอาหารแรกแล้วเนี่ยเขาก็เอาแนวความคิดจากที่เก่ามา นั่นก็คือว่าฮอทดอกเนี่ยแหละครับขายดีเพราะฉะนั้นตอนแรกร้านแรกที่เขาเปิดนะครับเชื่อหรือไม่ไม่ใช่เบอร์เกอร์นะครับสองพี่น้องไปหาที่ครับ หาที่จนกระทั่งไปเจอที่แรกนะครับ ซึ่งที่แรกที่เขาเปิดเนี่ยอยู่ที่ซานเบอร์นาร์ดิโนนะครับ ก็คือเป็นถนนอันนึง แล้วก็เป็นลานกว้างๆนะครับ แล้วตรงลานกว้างๆ ซึ่งเป็นย่านชุมชนเนี่ยสองพี่น้องเปิดร้านร้านแรกนะครับ ร้านร้านแรกของเขาเนี่ยเขาเปิดว่าเป็น McDonald's Barbecue นะครับ คือไม่มีเบอร์เกอร์นะครับเป็นตัวไฮไลท์ แต่ว่าใช้คำว่าบาร์บีคิวเพราะว่าคนอเมริกันเนี่ยมีความที่ ชมชอบ แล้วก็มีความยึดกับวัฒนธรรมของบาร์บีคิวมาก ต้องมีการปิ้งเบอร์เกอร์ ต้องมีการ grill ไส้กรอก ต้องมีต่างๆ เขาเลยใช้ชื่อว่าบาร์บีคิวตอนแรก McDonald's Barbecue เปิดครั้งแรกนะครับ ตอนนั้นคือในปี 1940 นะครับ จาก 1930 ย้ายมา เห็นไหมครับ ย้ายมากว่าจะได้เป็นเจ้าของกิจการแรกนี่ใช้เวลา 10 ปีนะครับ เปิดครั้งแรกเนี่ย 1940 นะฮะ ทีนี้พอเปิด 1940 แล้วเนี่ย ตอนนั้นนะครับ business model หรือว่าวิธีการขายของเขาในยุคนั้น เป็นวิธีการขายที่เขาเรียกว่าเป็น drive in หมายความว่าอะไรหมายความว่าสมัยก่อนลองนึกภาพนะครับ สมัยก่อนเนี่ยสถานที่ที่คนไปกินบาร์บีคิวตามที่นี้คือที่แอลสาวนะครับที่แอลสาวเนี่ยจะมีรถเปิดประทุนเข้ามาจอด พอเข้ามาจอดเต็มลานไปหมดเลยเนี่ยก็จะมีคนก็จะสั่งเบอร์เกอร์ โดยที่วิธีการสั่งนี่คืออะไร ก็จะมีสาวๆนะครับนุ่งกระโปรงสั้นๆออกมาจากร้านที่ขายบาร์บีคิวเดินมา take order พอเดินมา take order เสร็จคนที่รออยู่ในรถนี่ก็เป็นไงฮะ เปิดเพลง เท่โชว์ใช่ไหมครับ แล้วก็รอประมาณ 30-40 นาที ให้คนเดินเข้าไปเอาออเดอร์ข้างใน แล้วก็ค่อยเอาเบอร์เกอร์ออกมาเสิร์ฟข้างนอก ซึ่งทุกที่นะครับที่อยู่ในอเมริกาช่วงนั้นมีลักษณะของรูปแบบธุรกิจแบบนี้หมดนะครับเขาเรียกว่าเป็น drive in สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับตอนแรกก็ขายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งนะครับอยู่มาวันหนึ่งนะครับคุณดิกกับคุณแม็กเนี่ยดูตัวเลขครับ แล้วก็ได้ไอเดียขึ้นมา เขาบอกว่าเฮ้ย วิธีการที่เราต้องมารอเบอร์เกอร์นานๆเนี่ยโอ้โหกว่าที่คนจะได้กินเบอร์เกอร์เนี่ยนะครับโอ้โหนานมากรอทีนึง30 นาทีใช่ไหมครับแล้วพอรอไปรอไปเบอร์เกอร์ก็มาช้าคนก็ไม่พอใจ ดูตัวเลขแรกคือเวลาเนี่ยนานไป อันที่ 2 เริ่มคิดอีกครับ เขาเริ่มคิดเพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าสินค้าที่ขายดีในร้านจริงๆก็มีอยู่ไม่กี่อัน อาจจะมีทั้งโอ้โหมีเบอร์เกอร์มีฮอทดอกมีทุกอย่างต่างๆ แต่เขาพบว่าจริงๆ สินค้าที่ขายดีเนี่ยมันมีอยู่แค่ 3-4 ตัวเท่านั้นเองนะครับ1ก็คือเบอร์เกอร์2ก็คือ chips นะครับ potato chips ยังไม่ใช่เฟรนช์ฟรายด้วยนะครับ เป็น potato chips นะครับแล้วก็มี soft drink นะครับ soft drink ก็คือเป็นน้ำอัดลมเพราะเขาคิดได้ว่าโอ้โหตั้ง 3 อย่าง 4 อย่างเนี่ยเป็นตัวที่ขายดีหลัก เขาก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมเราไม่ทำร้านอาหารที่สามารถที่จะเสิร์ฟสินค้า 3-4 ตัวนี้ได้ ในเวลาที่เร็วที่สุดล่ะ นั่นคือจุดแรกเลยนะครับที่ทำให้แนวความคิดของการปฏิวัติวงการอาหารครั้งที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นและนั่นเกิดขึ้นจากร้านบาร์บีคิวร้านเล็กๆร้านนี้นะครับจากวันที่เปิดร้านครับในปี 1940 นะครับปรากฏว่าในปี 1948 เนี่ยสองพี่น้องคิดใหญ่เลยครับในขณะที่ร้านเริ่มติดแล้วด้วยนะครับร้านเริ่มโอเคแล้วนะครับสองพี่น้องตัดสินใจปิดร้านครับ ปิดร้านแล้วก็ตัดสินใจที่จะปรับรูปแบบแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการบริการทั้งหมดเลยนะครับโดยที่เรื่องราวที่น่าสนใจมากในวิธีคิดของเขาตอนที่เขากล้าหาญชาญชัยปิดร้านเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากนะครับเขาทำหลายอย่างมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่เขาทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับเขาจะปรับเปลี่ยนรูปแบบของการบริการในใจคิดแล้วนะครับรูปแบบการบริการของเขาก็คือว่าจะไม่มีคนเดินมาเสิร์ฟที่รถอีกต่อไปเพราะมันเสียเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกคือเขาจะดีไซน์ให้ McDonald's ใหม่ซึ่งตอนนั้นแนวความคิดคือเป็น self service นะครับต้องบอกว่าตอนนั้นไม่มี restaurant ไม่มีคำว่า fast food ไม่มีคำว่า self service นะครับ McDonald's เป็นคนแรกที่คิดว่าทำยังไงที่จะคิดต่างเพื่อให้คนเดินมาเอาของเองและไม่ต้องมีคนไปเสิร์ฟนะครับเมื่อคิดได้อย่างแรกเขาคิดอย่างที่2ครับถ้าจะทำได้อย่างนั้นต้องเร็วต้องเร็วเมนูต้องน้อยเขาตัดเมนูซึ่งถือว่าตรงข้ามกับร้านอาหารในยุคนั้นมากๆเพราะว่าร้านอาหารยุคนั้นมีเมนูเยอะไปหมดครับอันนี้ตัดหมดเลยเหลือเพียงแค่ 4-5 เมนู และสุดท้ายงานใหญ่ที่เขาทำได้ถูกต้องและสำคัญมากที่สุดคือเขาคิด system ครัว เขามีการออกแบบ system ครัวใหม่หมดว่าจะทำยังไงให้อาหารออกเร็วที่สุดจากเบอร์เกอร์ที่ออกเป็นใช้เวลา30นาทีทำยังไงให้เหลือเพียงแค่10นาทีนะครับวิธีคิดตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าจะขยายเนี่ยจะทุกคนจะสนุกมากถ้าไปดูหนังเรื่อง The Founder วิธีที่เขาคิดในการออกแบบครัวเนี่ยเขาทำยังไงรู้ไหมครับเขาพาพนักงานทั้งหมดไปที่สนามเทนนิสนะครับ ไปทำอะไรนะฮะเขาไปที่สนามเทนนิสและลองไปเล่น role play กันโดยที่เอาชอล์กเนี่ยขีดบนสนามเทนนิสดูนะครับดูว่าการจัดวางครัวแบบไหนเนี่ยจะทำให้คนสามารถที่จะทำงานได้เร็วที่สุด นิกแม็กนะครับพาพนักงานไปที่ สนามเทนนิสแล้วเขาก็วาดชอล์กนะครับครั้งที่1แล้วก็ลองจับเวลาให้คนลองเล่นดูว่าถ้าสมมุติว่ามีออเดอร์เข้ามาหมุนซ้ายหมุนขวาทำยังไงเสร็จปุ๊บก็มีการ test ครั้งที่2ครั้งที่3 test อยู่เป็นวันๆนะครับจนกระทั่งเขาเจอสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้คนทำงานได้เร็วที่สุดซึ่งสิ่งนั้นต่อมานี่นะครับคือหัวใจที่ทำให้เขาทำได้เร็วเขาจด patent ด้วยนะครับ patent ก็คือเป็น ลิขสิทธิ์ทางปัญญาซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาที่เขาเรียกว่า speedee system เห็นไหมครับคือจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจเลยของการที่ทำให้ร้านเขาทำได้เร็วนั่นคือมีระบบที่เรียกว่า speedee system เอาละครับ พอเขามีการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับใช้เวลาทั้งหมดเลยเนี่ยวันเปิดร้านก็มาถึงนะครับซึ่งวันเปิดร้านเนี่ยพอเขาเปิดอีกทีเปิดเดือนธันวานะครับ เปิดเดือนธันวาเปิดปุ๊บ เป็นไงครับร้าน ไม่มีคนเลยนะครับ ทุกคนจะคิดว่าคนที่เปิดร้านใหม่ด้วยคอนเซปต์ใหม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ อันนี้เป็นอันที่ทุกคนไม่ทราบ เมื่อ McDonald's มีการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่มีคนเสิร์ฟและเมนูอาหารเหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็โอ้โหเปลี่ยนรูปแบบทุกอย่างเนี่ยภายใน 3 เดือนแรกร้าน McDonald's ไม่มีคนเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนไม่เข้าใจ ผู้บริโภคไม่เข้าใจว่าคืออะไร ผู้บริโภคไม่เข้าใจว่ากำลังสื่อสารสิ่งนี้ว่าอะไร ถึงขั้นที่พี่น้องคุยกันนะครับ จนกระทั่งว่ามีคำหนึ่งที่เขาพูดว่า maybe this won't work หมายความว่าบางทีไอเดียนี้มันอาจจะไม่ work ก็ได้นะครับ จุดที่คนเราเปลี่ยนไอเดียนะครับ แล้วก็กำลังตกต่ำตกต่ำคือคิดว่าโอ้โหไอเดียเราดี พอถึงเวลาวันจริงๆเนี่ยมันไม่มีคนซื้อไอเดียเราเนี่ยเป็นช่วงที่วัดใจของผู้ประกอบการนะครับ คือคุณจะไปต่อกับสิ่งที่คุณเชื่อ หรือว่าคุณคิดว่าอันเนี้ยมันไม่ work แล้วก็ย่อท้อแล้วก็ล้มเลิกกันไป แต่ จะเรียกว่าโชคดีของพวกเราก็ได้นะครับสองพี่น้องมีความอดทนเพียงพอที่จะรอลูกค้าคนที่ 1 เข้ามา ลูกค้าคนที่ 2 เข้ามา จนกระทั่งลูกค้าคนที่ 1 คนที่ 2 บอกต่อเรื่อยๆ จนกระทั่งลูกค้าหลายๆ คนเข้ามา สิ่งที่เกิดขึ้นของ McDonald's คืออะไรครับ ผ่านไป 2-3 เดือนเนี่ยปรากฏว่าแนวความคิดของ McDonald's ที่ลดราคาเบอร์เกอร์เหลือเพียงแค่ 15 เซนต์เหลือ 15 เซนต์ซึ่งถือว่าถูกมาก แล้วเขาทำได้ถูก เพราะว่าเขาผลิตได้เร็ว และเขาก็ใช้เวลาเร็วในการทำปรากฏว่าได้ลูกค้าครับ ลูกค้าซึ่งไม่ใช่ลูกค้าโปรไฟล์หรือว่าไม่ใช่ลูกค้าแบบเก่าครับ ลูกค้าแบบใหม่ที่เข้ามากินคือลูกค้าที่พักเที่ยงไม่มีเวลา ลูกค้ากรรมกรนะครับหรือว่าเป็น labor work ซึ่งไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเงินก็มาซื้อ ต่อมาก็เป็นใครครับ เป็นคุณแม่ที่ซื้อเบอร์เกอร์ราคาไม่แพงให้ลูกทาน ปรากฏว่าภายใน 2-3 เดือนหน้าตาของลูกค้า McDonald's เริ่มฉายชัดขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญเป็นลูกค้าที่มีความสุข ลูกค้าที่มา happy แล้วกลับมาซื้อซ้ำแล้วกลับมาซื้อซ้ำเรื่อยๆ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับ McDonald's คือการสร้างตลาดใหม่นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยร้านเบอร์เกอร์เนี่ยจะเป็นร้านแอวสาว เป็นที่ที่โอ้โหวัยรุ่นมาเปิดเพลงเสียงดัง แล้วก็ปรากฏว่ามีลักษณะของลูกกลุ่มลูกค้าอีกแบบหนึ่ง สิ่งที่ McDonald's ทำสำเร็จหลังจากการปรับเปลี่ยน business model ของตัวเอง คือเขาสามารถที่จะสร้างฐานลูกค้าใหม่ได้ ซึ่งฐานนั้นคือฐานที่ใหญ่ที่สุดของทุกวันนี้ นั่นคือกลุ่ม Target ที่เป็น Family หรือว่าครอบครัวนั่นเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ McDonald's นะครับในช่วงแรกเนี่ยทำให้ McDonald's เนี่ยสามารถที่จะไม่ใช่เพียงแค่รอดพ้นจากความตายภายใน 3 เดือนนะครับ แต่ว่าเป็นร้านที่ปังมากๆ คอนเซปต์ของ Self Service Store ของ McDonald's เนี่ยกลายเป็นลงหนังสือพิมพ์ แล้วก็กลายเป็นโด่งดังมาก มีคนบินข้ามมากิน มีคนไปไหนมาไหนที่ต้องรู้จัก McDonald's นะครับ ความสำเร็จตรงนี้นะครับทำให้ McDonald's เนี่ยสามารถที่จะขยายสาขาด้วย 2 คนนี้นะครับ มีแฟรนไชส์ไปแล้วเนี่ยถึง 9 สาขาในยุคนั้น ซึ่งถ้าจะบอกว่าประสบความสำเร็จแล้ว ก็คงจะไม่ผิดนะครับ บางคนอาจจะมีร้าน 1 ร้านนะครับ ในตอนนั้น McDonald's มีตัวเอง 1 สาขา แถมมี Master Franchise ไปแล้วถึง 8 สาขานะครับ 9 สาขานี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ของความสำเร็จของ McDonald's ที่ยังโดดเด่นมาถึงทุกวันนี้ นั่นคือโลโก้ที่ถูกออกแบบขึ้นนะครับ หลังจากประสบความสำเร็จมากๆแล้วเนี่ย ทาง founder ทั้งสองคนคิดว่าอยากที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของร้านเนี่ยผ่านไปตอนกลางคืนแล้วเนี่ยมีความสว่างไสว แล้วก็มีความเด่นชัดของร้านที่ปักหลัก แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือเป็นจุดสนใจที่โดดเด่นนะครับสองพี่น้องจ้างสถาปนิกที่มีชื่อนะครับในสมัยนั้นออกแบบนะครับก็คือคุณคลาร์กนะครับคุณคลาร์กออกแบบ โลโก้หรือว่าไอคอนที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับชื่อว่า Golden Arches จะเป็นตัว M ใช่ไหมฮะที่ร้านเนี่ยจะเป็นตัว M โค้งเลยครับเหมือนกับเป็นเสาโบสถ์เลยเนี่ยประกบสองข้างเวลาขับรถตอนกลางคืนไปเนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับ McDonald's จากที่ไกลซึ่งนั่นก็เหมือนการประกาศชัยชนะของ McDonald's ในยุคแรกเห็นโลโก้นี้รู้ว่านี่คือ McDonald's และ McDonald's ยิ่งใหญ่มากๆแล้วนะครับกับการที่เริ่มต้นจากคนที่ทำธุรกิจฮอทดอกจนกระทั่งใช้เวลา10 ปีสามารถที่จะสร้างแฟรนไชส์ไปได้ 8 ที่นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองกลายเป็น Talk of the Town นะครับแล้วก็มีชื่อเป็นร้านเบอร์เกอร์อันดับ 1 อันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับเรื่องราวของ McDonald's นะครับใน part แรกที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถ้าทั่วไปก็เหมือนจะจบแบบ Happy Ending แล้วนะครับแต่ไม่ใช่ครับเรื่องราวนั้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองเรื่องราวของ McDonald's หลังจากที่ประสบความสำเร็จในยุค 50 แล้วเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองและ McDonald's กลายมาเป็น global brand หรือแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกและสามารถขยายสาขาไปทั่วประเทศทุกประเทศได้อย่างไรนั่นเกิดขึ้นจาก founder คนที่ 2 ที่มองเห็นอะไรบางอย่างและเขาทำอย่างไรในคลิปต่อไปคิดประกอบการจะเอาเรื่องราวของ founder คนที่ 2 ของ McDonald's มาเล่าให้ฟังครับ สำหรับใครที่อยากจะติดตามคลิปดีๆเรื่องราวดีๆของเรื่องราวชีวิตวิธีคิดคนทำธุรกิจนะครับอย่าลืมกด subscribe นั่นคือติดตามแต่ต้องกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆทุกอาทิตย์ครับผม